ข้าวผัดมันกุ้งนะฮะ น้ำซุปนะฮะน้ำซุปนะฮะที่ผมอุ่นน้ำซุปไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ผมจะซดน้ำซุปร้อนๆนะฮะนี่ครับเดี๋ยวค่อยดูกุ้ง นี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆ อร่อย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากิน ข้าวนะครับอันนี้จะเป็น ข้าวผัดมันกุ้งนะฮะ กุ้งผัดกระเทียมนะครับใส่พริกนะครับ แล้วก็ยังมี น้ำซุปนะฮะน้ำซุปนะฮะที่ผมอุ่นน้ำซุปไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ผมจะซดน้ำซุปร้อนๆนะฮะ อาหารเสริม วันนี้ที่กินคู่กับข้าวผัดมันกุ้งนะครับก็จะมี กุนเชียง ไข่ยัดไส้นะครับปลาสลิดทอดนะฮะ นี่ครับ กินข้าวกับข้าวผัดกุ้งทอดกระเทียม ใส่พริกขี้หนูด้วยนะครับ นี่ครับ ไข่ปลาสลิดนะฮะ จัดเข้าไปนะฮะปลาสลิดชิ้นแรกของคำแรก อร่อย เอากุ้งทอดกระเทียมกินเหลือเอาไปคลุกกับข้าวในกระทะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยอร่อยครับ แล้วก็ปรุง รสชาติเนี่ย กุ้งผัดกระเทียมผมกินอ่ะอร่อย ถ้าเอาข้าวลงไปผัดในกระทะเนี่ยเอากุ้งผัดกระเทียม ไปคลุกกับข้าวในกระทะเนี่ย รสชาติจะออกเพี้ยนไปนิด แล้วก็ต้องใส่เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆ ค่อยๆกินปลาสลิดเนี่ย กินต้องระวังก้างติดคอ ซดน้ำซุป น้ำซุปอุ่นใหม่ ซดน้ำซุปร้อนๆ นี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ครับเดี๋ยวค่อยดูกุ้ง นี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆ อร่อย ไอปลาสลิดทอดตรงมันนะอร่อย แต่ระวังก้าง กุ้งอร่อย กุ้งอร่อย กุ้งผัดอร่อย ข้าวไม่ร่วง ข้าวอุ่นเอง อร่อย เรามาเริ่มชิมกันที่ ไข่ยัดไส้ ไข่ยัดไส้ ไข่ยัดไส้ครับ ชิมนะครับ ไข่ยัดไส้ก็ กุ้งอ่ะ ตรงหัวอร่อยมีมันกุ้ง มันกุ้ง หางกรอบ หางกุ้งอร่อย กินหางก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดังนั้นตรงหัวกุ้งอ่ะ ในหัวกุ้งมีมัน หัว ไข่ยัดไส้อย่างอร่อย ขอไข่ยัดไส้คำ อร่อยหัวกุ้งอร่อย นี่ครับ อันนี้ก็คือกุ้งนะฮะ กุ้งอันนี้ผมแกะหัวแกะหางแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันติดฟันติดเหงือกนะฮะ นี่ฮะ แกะหางออกซะเลย แกะหัวแกะหางออกนะฮะ ผมกินหางไปละ เดี๋ยวมันบาดตรงปากเนี่ย เดี๋ยวมันบาดตรงเหงือกเนี่ย แกะดีกว่า กินแต่เนื้อ เอาหางกับหัวออก ดีกว่า ถ้ากินหางไปด้วยอ่ะ แต่มันจะบาดเหงือกบาดฟัน เมื่อกี้ผมกินไปแล้ว อร่อย กินตรงนี้อร่อย ไม่คาวหัวกับหาง ไข่ยัดไส้ครับ ลอกไปครึ่งท่อนแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ไข่ยัดไส้เหลืออีกครึ่ง ปลาสลิดก็อร่อย ปลาสลิดทอดนะฮะ อร่อยที่สุดในไทยก็ต้องปลาสลิดบางบ่อ สมุทรปราการ เขาอยากกิน ปะ